อ่าวันนี้ออกจากวัดนะคะแม่ลีก็อยากแวะมาชมต้นไม้นะคะเผื่อจะได้ดอกบัวไป ให้บริจาคที่
กระท่อมสูงค่ะ
อ่าของหลวงปู่สวงนะคะ เราก็มาที่นี่เลยนะเนี่ย นี่นะคะ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เส้นบัวเชด ต้นไม้นะคะเปิดใหม่ นะคะไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วงนี้ บอนสีไม้ด่างกำลังนิยมนะคะ ที่นี่ก็มีเยอะเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ จ้า
ร้อยตา
อันนี้คือต้นอะไรคะเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย
อันนี้ห่อเงินห่อทอง
อืม
แพงไหมคะเนี่ย
ก็ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทองเนาะ
ขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ฟองมัน
เพิ่งปลูก
ปลูกไม่
มันยังไม่ฟื้นใช่ไหม
เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์
มัน
ไม่ก็
มันทิ้งใบหมด
อืมกำลังทิ้งใบ
อืม
จ้ะมันเริ่มจะ
สวยมากเนาะ เขาคิดราคายังไงคะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายไว้โชว์อ๋อ
เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหม
ไว้ขาย
ขายละห้าร้อย
อืมเนี่ยนี่ห้าร้อยเหรอ
โอ้อันนี้ห้าร้อยนะคะ
อืม
สวยมากนะคะ
สวยค่ะสวยมัน
จ้ะ
อืม
อืมฮะลอง
มันโดนน้ำมากเกินไปก็ไม่ได้เอามันออก
อืม
เออ แดงอะไรคะ
กวนอูกวน
กวนอู้ อืม
อู นี่แดงนี่นะ
นี่ค่ะ นี่แดงค่ะ
อ๋อ หน้าแดงเหมือนท่านกวนอู
นี่ค่ะกวนอู
อืม
กวนอูนะคะ
อืม
สวยมาก
กวนอูฟอร์มใหญ่สวยมาก
ทั้งหมดไหมคะ
อันนี้ไอ้นั่นกวนอูไอ้นี่
ต้น กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้กระถางเท่าไหร่คะ
ห้าพันห้า
พันห้าเหรอคะ
ห้าพันห้า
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 อืม
แล้วอันนี้
เหมือนกันห้าพันห้า
กวนอูเหมือนกันใช่ไหม
ห้าพันห้า
กวนอูกับกวนอิมโอ๊ะ
อันนี้กวน
กวนอูกับ ฮองเฮา
ฮองเฮา
อันนี้กวนอูอันนี้ฮองเฮาเหรอคะ
อ๋อ สวยมากเลย
โอ้ห้าพันห้า
จ้า
อืม
นี่ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆสมราคาค่ะ
ต้องหยอดกระปุกก่อนฮะ
ค่ะ
กวนอิมกับ เต เตชาเดชะกวนอิม
กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมเดชาเดชะ
ใช่ไหมก้อนอิม อืม สวยมากเนาะ
สวยค่ะขาวสวยอันนี้ก็
อืม
กวนอิมกวนอู
อืม
สวยค่ะ
ทางนี้ก็สวยนะคะ
อ่าแล้วนี่แดงๆเขาเรียกอะไรคะ
ซันนาดู
คะ
ซันนาดูซันนาดู
ซันนาดู
จ้าซันนาดูมะละกอ
ฮะ
ซันนาดูมะละกอ
มะละกอ
ค่ะ
อืม สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครสนใจแวะมาเลยนะคะ
ต้นลิ้นมังกรสวยๆกระถางละสองร้อยค่ะ ต้นนี้เรียกว่าเศรษฐีมีทรัพย์นะคะกำลังออกดอก
นี่นะคะ นะคะกระถางสวยๆก็มีมีนางแบบของเรานะคะ อืม สวยๆนะคะ ติดราคาไว้แล้ว อ่าสวยมากนะคะลิ้นมังกรนะคะสวยๆกระถางละสองร้อยนะคะ
ใครสนใจไม้สวยนะคะ นี่คือพิกัด นิธินันไม้สวนนะคะ เส้น บัวเชดสังขะ ใกล้โรงน้ำแข็งนะคะ เจ้าของเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงนะคะของบ้านปราสาทค่ะ